สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม The Geometer's Sketchpad ผ่านการสร้างชิ้นงานต่างๆ ในวันนี้นะคะเราจะลอง นำเอาโปรแกรม GSP มาช่วยในการแก้โจทย์ปัญหา โดยโจทย์ของเรามีอยู่ว่า เราอยากรู้ว่าสมการวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่บนเส้นตรง สี่ เอ็กซ์ บวก สาม วาย ลบ สอง เท่ากับ ศูนย์ และเจ้าวงกลมวงนี้สัมผัสกับเส้นตรง x บวก y บวก สี่ เท่ากับ ศูนย์ และก็ เส้นตรง เจ็ด เอ็กซ์ ลบ y บวก สี่ เท่ากับ ศูนย์ วงกลมวงนี้จะมีสมการว่าอย่างไร วันนี้เราจะลองนำเอาโปรแกรม GSP มาช่วยในการแก้ปัญหาโจทย์อันนี้กัน วิธีการแก้จะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมได้จากคลิปนี้เลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะทำการเขียนกราฟเส้นตรงทั้ง สาม เส้นนี้ โดยเราจะเขียนที่เส้นตรงที่สัมผัสกับวงกลมก่อนนะคะ เราจะเขียนกราฟเส้นตรง x บวก y บวก สี่ เท่ากับ ศูนย์ เราก็ไปที่เมนูกราฟเลือก เขียนกราฟของฟังก์ชันใหม่ ในการเขียนกราฟของฟังก์ชัน ในกรณีนี้เราต้องจัดรูปให้อยู่ในรูป y เท่ากับ เพราะนั้น x บวก y บวก สี่ เท่ากับ ศูนย์ ถ้ามองในรูป y เท่ากับก็จะได้เป็นลบ x ลบ สี่ นะคะ นี่คือเส้นตรงเส้นแรก เราทำการซ่อนกริดนิดนึงนะคะ จะได้ไม่ลายตา นะคะ อันนี้คือ เส้นตรง x บวก y บวก สี่ เท่ากับ ศูนย์ ได้เส้นแรก จากนั้นเราจะมาเขียนเส้นตรงเส้นที่สอง เจ็ด เอ็กซ์ ลบ y บวก สี่ เท่ากับ ศูนย์ เหมือนเดิมค่ะ ไปที่เมนูกราฟเลือกเขียนกราฟของฟังก์ชันใหม่ จัดรูปให้อยู่ในรูป y เท่ากับตัวนี้จะได้เป็น เจ็ด เอ็กซ์ บวกกับ สี่ ค่ะ นี่คือเส้นที่สอง เปลี่ยนสีให้เหมือนกันจะได้รู้ว่านี่คือกราฟของสมการอะไรนะคะ จากนั้นเราจะมาดูสมการเส้นตรงเส้นที่สาม ซึ่งเป็นเส้นตรงที่มีจุดศูนย์กลางของวงกลมที่เราต้องการอยู่บนเส้นตรงเส้นนี้นะคะ สี่ เอ็กซ์ บวก สาม วาย ลบ สอง เท่ากับ ศูนย์ ไปที่เมนูกราฟ เลือกเขียนกราฟของฟังก์ชันใหม่ จัดรูปให้อยู่ในรูป y เท่ากับ ก็จะได้เป็น สอง ลบ สี่ เอ็กซ์ แล้วทั้งหมดนี้ หารด้วย สาม แบบนี้นะคะ นี่ เส้นนี้นะ เปลี่ยนสีให้เหมือนกันนิดหนึ่งจะได้ รู้ว่านี่คือ เส้นอะไรนะคะ อ่าเรียบร้อย เราเขียนกราฟครบสามสมการแล้ว ขยับนิดนึงนะคะ จากนั้นเราต้องการสร้างวงกลมนะคะที่มีจุดศูนย์กลางอยู่บนเส้นสีแดงแล้วก็สัมผัสกับเส้นสีม่วงกับสีน้ำเงินตรงนี้ วิธีการนะคะเราก็จะทำการ หาจุด ที่เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม วิธีการหาจุดศูนย์กลางของวงกลมจุดศูนย์กลางของวงกลมจะอยู่บนเส้นสีแดงนี้ใช่ไหมคะเราก็จะแบ่งครึ่งมุมตรงนี้นะคะ ที่เส้นตรงสองเส้นนี้ตัดกันเราทำการแบ่งครึ่งมุมตรงนี้ เราก็สร้างจุด สามจุดแบบนี้ แล้วก็เลือกจุดทั้งสามจุด ไปที่เมนูการสร้างเลือก แบ่งครึ่งมุม นะคะ เส้นที่เราได้มันจะมาตัดกับ สมการเส้นตรงเส้นนี้จุดที่ตัดกันตรงนี้ คือจุดศูนย์กลางของวงกลมที่เราต้องการ จากนั้นสองจุดนี้เราไม่ได้ใช้แล้วขออนุญาตเลื่อนไปก่อนนะคะ จากนั้นเราจะทำการหา รัศมีของวงกลมเราก็ทำการเลือกจุดศูนย์กลางแล้วก็เลือกเส้นตรงเส้นสัมผัสเส้นใดก็ได้นะคะจะเลือกเส้นนี้หรือเส้นนี้ก็ได้อะเส้นนี้แล้วกันนะ ไปที่เมนูการสร้างเลือกเส้นตั้งฉาก จะเห็นว่าเราต้องการเส้นตั้งฉากแต่ณที่นี้ตอนนี้เส้นตั้งฉากไม่มี เพราะว่าเส้นนี้เกิดมาจากการสร้างสมการนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ก็คือเราจะสร้างส่วนของเส้นตรงขึ้นมาหนึ่งเส้น ที่อยู่บนเส้นตรงเส้นนี้ ไม่ต้องสร้างใหญ่มากเอาเล็กๆก็พอและเราก็เลือกจุดศูนย์กลางของวงกลมแล้วไปที่เมนูการสร้างเห็นความแตกต่างไหมคะคราวนี้จะมีเส้นตั้งฉากให้เราใช้แล้วนะคะสำหรับใครบางคนที่บางทีอยากสร้างเส้นตั้งฉากไปตั้งฉากกับสมการแล้วเพราะว่ามันไม่สามารถสร้างได้วิธีการทำให้ทำแบบนี้นะคะเราก็สร้างเส้นตั้งฉากขึ้นมา เราก็จะได้เลยค่ะว่า นี่คือความยาวรัศมีของวงกลมที่เราต้องการเราก็เลือกจุดศูนย์กลางเลือกจุดตัดตรงนี้ไปที่เมนูการสร้างเลือกวงกลมเห็นไหมคะเราได้แล้ววงกลมที่สัมผัสกับเส้นตรง นี้นะคะ เจ็ด เอ็กซ์ ลบ y บวกสี่เท่ากับศูนย์กับเส้นตรง x บวก y บวกสี่เท่ากับศูนย์นะคะแล้ววงกลมวงนั้นมีจุดศูนย์กลางอยู่บนเส้นสีแดงก็คือ สี่ เอ็กซ์ บวก สาม วาย ลบสองเท่ากับศูนย์ ทีนี้วงกลมวงนี้มีสมการว่าอย่างไรเราก็คลิกเลือกที่วงกลมนะคะไปที่เมนูการวัด เลือกสมการได้เลยค่ะ ออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่คือสมการที่เราต้องการก็คือ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองบวก y บวกสองทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ สองจุดแปดสาม ทั้งหมดกำลังสองแสดงว่าวงกลมวงนี้รัศมีก็คือ สองจุดแปดสาม นะคะ จุดศูนย์กลางก็คือ สอง ลบสอง นอกจากนั้นนะคะ เราไม่ได้มีวงกลมเพียงแค่วงเดียวที่สัมผัสกับเส้นตรงสองเส้นที่เขาให้มา มันยังมีวงกลมอีกหนึ่งวง ก็คือวงกลมวงนี้นะคะ วงกลมวงนี้สัมผัสกับเส้นตรงนี่นะคะ x บวก y บวกสี่เท่ากับศูนย์กับ เจ็ด x ลบ y บวกสี่เท่ากับศูนย์และจุดศูนย์กลางก็อยู่บนเส้นตรง สี่ x บวก สาม y ลบสองเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกัน วงกลมวงนี้มีสมการว่า x บวกสี่ทั้งหมดกำลังสองบวก y ลบหกทั้งหมดกำลังสองมีค่าเท่ากับ สี่จุดสองสี่ ทั้งหมดยกกำลังสอง อันนี้อยากให้ทุกๆคนลองไปสร้างเอง โดยวิธีการสร้างเหมือนกันกับการสร้างวงกลมวงแรกนะคะ ลองสร้างดูสิคะว่าสามารถที่จะหาวงกลม ซี ดี ตัวนี้ออกมาได้หรือเปล่านะคะ นี่ก็คือวิธีการนำเอาโปรแกรม GSP เข้ามาช่วยในการแก้ปัญหา หากชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง NuPenDekDee เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระและก็ความรู้ดีๆที่จะมานำเสนอต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ